คลิปนี้ก็จะมาพูดถึง เลือกเลือกรุ่นรถให้เหมาะสมกับหน้างานนะครับ สิ่งที่เราจะเลือกรุ่นรถที่เหมาะสมกับหน้างานได้ เราต้องรู้สี่อย่างนี้ครับ คือหนึ่งเรื่องน้ำหนักของตัวสินค้าว่าเราจะบรรทุกกี่ตันสอง เราต้องรู้ว่าความยาวของสินค้าเรานั้นมันจะยาวกี่เมตร สาม เราต้องรู้ความกว้างของตัวสินค้า ว่ามันกว้างเท่าไหร่ และสี่ต้องรู้หน้างานเราด้วยว่าเราจะวิ่งหน้างานลักษณะไหน ถ้าเรารู้สี่อย่างนี้มันจะเป็นข้อดีที่เราจะเลือกรุ่นรถได้เหมาะสม เพราะว่าเซลล์จะได้แนะนำแรงม้า และความยาวของตัวกระบะ ได้ถูก ผมจะยกมาตัวอย่างมาหนึ่งเคสก็คือ ลูกค้าของผม ทำไมถึงต้องเลือก พื้นเรียบ ยาวหกเมตรหก นะครับ ก็คือหนึ่งเขาต้องใส่พาเลท สิบอัน พาเลทมันจะมีน้ำหนัก อันละหนึ่งตัน มันก็จะเป็นบรรทุก สิบพาเลทก็หมายความว่าบรรทุกสิบตัน แล้วก็ทำไมถึงต้องใช้ความยาวหกเมตรห้าเพราะว่าพาเลทมันมีความกว้าง คูณยาวหนึ่งเมตรคูณ หนึ่งจุดสอง เมตร ถ้าเราวางเรียง พาเลท หนึ่งจุดสอง เมตร วางเรียงกันมา ห้าพาเลทมันจะเท่ากับความยาวไปที่หกเมตร นั่นคือต้องได้ใช้ ความยาวของตัว รถนะครับ หกจุดห้า ถ้าเรารู้ความยาว ของตัวสินค้า ถ้าเรารู้น้ำหนักบรรทุก เราจะสามารถเลือก ตัวรถได้เหมาะสม คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้แหละครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามผมด้วยนะครับ